THANN แบรนด์ไทยระดับอินเตอร์เปิดตัวแคมเปญเพื่อสังคม THANN Pink Ribbon Collection รังสรรค์กลิ่นหอมพิเศษเพื่อส่งต่อพลังใจให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมเพื่อสมทบรายได้แก่มูลนิธิศูนย์มะเร็งเต้านมเฉลิมพระเกียรติเพื่อสนับสนุนการรักษาการวิจัย และการเข้าถึงการคัดกรองของผู้ป่วยทั่วประเทศ โดยแคมเปญนี้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ Homotherapy 3 กลิ่นได้แก่ Aromatic Wood Oriental Essence และ Jasmine Blossom โดยทุกการบริจาค 590 บาท จะได้รับผลิตภัณฑ์เป็นของที่ระลึกพร้อมร่วมสมทบทุนเพื่อสนับสนุนโครงการต่างๆของศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อโรคมะเร็งเต้านม โรงพยาบาลจุฬาภรณ์สภากาชาดไทย โดยงานนี้บรรยากาศการเปิดตัวอบอวลไปด้วยความหอมละมุนแห่งแรงบันดาลใจจากแขกผู้มีเกียรติทั้ง รัดเกล้าอมรดิต หลุยเฮส และแชปวรากรที่ร่วมแชร์ประสบการณ์และวิธีการดูแลสุขภาพตัวเองอย่างลึกซึ้งค่ะ
ก็แรงบันดาลใจของการทำ THANN Pink Ribbon Collection นะครับ ก็คือเราอยากเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการหารายได้ ให้กับมูลนิธิศูนย์มะเร็งนะครับของคุณหมอกฤษนะครับที่ว่า ศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อผู้ป่วยมะเร็งครับในคอลเลกชันนี้นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ Fragrance Mist ซึ่งให้ความหอมในห้องต่างๆของบ้าน ก็คือมีกลิ่น jasmine กลิ่น aromatic wood นะครับก็เป็นส้ม แล้วก็กลิ่นที่ 3 คือ Oriental Essence ซึ่งเป็นตะไคร้กับมะกรูด นอกจากเรามีผลิตภัณฑ์เนี่ยเพื่อที่จะขาย 590 บาท และรายได้หมดมอบให้กับมูลนิธิแล้วเนี่ยเราก็นำกลิ่นของเราเนี่ยไปติดตั้งใน ห้องผู้ป่วยนะครับที่อาคารว่องวานิชโรงพยาบาลจุฬาด้วยครับ ก็เห็นผลงานของคุณหมอ ทั้งอย่างที่บอกอ่ะไม่ใช่เป็นแค่หมอรักษาคนไข้อ่ะเป็นนักสังคมสงเคราะห์อ่ะ อยู่โรงพยาบาลก็ยุ่งอยู่แล้วอะครับ ยังไปทำให้ผู้ป่วยในสลัมอีก ยังสร้างบ้านพิงพัก100 กว่าไร่ให้คนอีกนะฮะ แล้วจริตตรงกันคือคุณหมอพูดตรงๆนะฮะเป็นคน taste ดี ไม่ใช่คำว่าเยอะนะฮะเป็นคน taste ดีทำอะไรอ่ะทำให้สุดทำให้ดีที่สุด ก็เลยอยากทำงานให้กับคุณหมอครับ
โอ้โหง่ายมาก <laughs> คือ เงินที่ให้มาทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเราจะไปลงที่ กิจกรรมของศูนย์เศรษฐกิจนะซึ่งมันจะรวมทั้งการรักษาพยาบาลคนไข้ งานวิจัยด้วย แล้วก็ไปช่วยบ้านพิงพักที่อยู่มีนบุรีนะที่คนไข้ที่ขั้นสุดท้ายเนี่ยนะเราจะ ที่บ้านพิงพักเนี่ยเราจะเป็นที่ที่เราอยากจะให้ nursing care ที่มี dignity ดีที่สุด แต่ที่ศูนย์เศรษฐกิจที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยเราทำเกี่ยวกับการรักษาแล้วก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดนะคือที่ศูนย์เศรษฐกิจเนี่ยคือ high technology ที่บ้านพิงพักคือ high nursing care สองอย่างประกบกันนะ ที่บอกว่า product ของ THANN เนี่ย มันเข้ากับธีมเราคือคนไข้รักษามะเร็งเต้านมเนี่ยนะครับก็ต้องผ่านมาเยอะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องการความ นิ่มนวลนะครับแล้ว แค่ประคับประคองคนไข้ ทางด้านจิตใจนะมันไปด้วยกันได้
ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งกายและใจ
เราเนี่ยอยากจะเข้าไปใน มูล ชุมชนที่ยากไร้เนี่ยนะครับ มันมีเยอะนะฮะเราพยายามจะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็ ค่อยๆกลับมาที่เดิมเพื่อจะดูว่าคนไข้ที่เราเคยดูเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ โครงการนี้เราชอบมากเพราะว่า คนไข้กลุ่มนี้เวลาเข้ามาหาเราเนี่ยตอนแรกเขาไม่รู้จะเจออะไรครับพอเขามาอยู่กับเราทั้งวันเนี่ยนะ ผมว่าอย่างน้อยอย่างนอกจากที่เขาได้การรักษาที่ดีแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่า เป็นคนอื่นเนี่ยอย่างคนอย่างเราเนี่ย
เป็นที่ต้อนรับ
เราไม่ทรีตเขาแบบไหนอย่างขยะเราทรีตเขาดีๆนะครับผมว่าอันนี้ผมชอบมากเนี่ยตรงนี้เราถึงอยากทำต่อ
ดูแล คุณหมอทำทุกอะไรฮะบ่อยแค่ไหนแล้ว
เมื่อก่อนเราทำประมาณปีละ3 ครั้งแต่มันเยอะนะฮะ ปีละ2 ครั้งเราทำเต็มที่ไงเรานอกจากใช้สตางค์เยอะแล้วเนี่ย พนักงานของเราเหนื่อยนะครับ ทั้งต้องเตรียมนานเลยทั้งวันเนี่ยพอเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่เฉพาะจากคนไข้100 กว่าคนลูกหลานด้วย
ก็อยากจะขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับ ช่วย ทำบุญนะครับให้กับมูลนิธิเพื่อรายได้เนี่ย 100% เนี่ยไปที่ศูนย์สิริกิติ์เพื่อผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนะครับแล้วก็จะได้ของขวัญเนี่ยคือ Fragrance Mist 2 ทันมีให้เลือก3กลิ่นนะครับก็ทำให้ท่านผู้ใจบุญเนี่ยได้ มี peace of mind นะครับมีผลิตภัณฑ์หอมๆเนี่ยใช้ที่บ้านของทุกท่านด้วยครับ
โอ้เยอะมากคือทุกคนไหนที่เป็น expertise ทางไหนเนี่ยนะครับเราก็มีทางที่จะมาช่วยยกอย่างเรามีกลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อนนะซึ่งอยู่กับเราเนี่ยกลุ่มนี้ไม่ใช่หมอไม่ใช่พยาบาลบางคนก็เป็นคนไข้เก่าผมเขาก็มา เจอกันแล้วก็เขามีการทำยกอย่างทำเสื้อชั้นในเทียมในกรณีคนไข้ที่ ต้องมีการผ่าตัดเยอะนะครับทำวิกให้คนไข้แล้วก็ พูดคุยเจอเป็นแค่เป็น community กันคนไข้ที่ เคยมีปัญหามีกลุ่มเจอกลุ่มนี้เขาก็มันช่วยเยอะมากเลยทางด้านจิตใจนะครับในกลุ่มนี้เราทำมา20 กว่าปีแล้ว
ก็อย่างวันนี้แฟนคลับคุณหมอไม่ว่าจะเป็นคุณรัตเกล้าคุณครีมขอมาช่วยงานหมดเลย คุณหมอนี่แฟนคลับเยอะจริงๆอ่ะ <laughs> ครับ